ปล่อยเหยื่อ ไหน อันเนี้ย ปล่อยอีกตูมหนึ่ง
เห็นป่ะ มันเข้ามาแล้วนะ ปลาเล็กๆ อะ
เข้าแล้ว มันไม่กลัวด้วยปลาเล็กอะ
แต่เวลาเราลงไปมันต้องย่องมันนะ มันจะหลบ
คือแผน 2 นะฮะ หลังจากเมื่อกี้อ่อยเหยื่อไปกิโลหนึ่ง อันนี้คือแผนแรกของเรา แห้วครับ แผนแรก แผน 2 มาแล้ว เป็นไง เดี๋ยวรอชมนะครับ เป็นยังไง จะได้หรือเปล่า มีเอ็มร้อยด้วยนะ น้ำกินเอ็มร้อยอยู่เนี่ย เอ็มร้อยก่อนลงแข่ง